ว้าว ทุกระบบพร้อมแล้วค่ะ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาชมค่ะ ตำบลแสนสุข อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด สนามโรงเรียนกว้างขวาง สองอ้ายนี่พาไปหาแนวกินหน้างาน ฮะ เอาอ้ายเจ้าบ่สำบายติ หน้าคือซีดแท้
เรียกว่าแต่งหน้าโทนนูดโทนสับปะเลอ
ฮาโลวีนติ
ฮาโลวีนบ่ต้องแต่งยาก ล้างเครื่องสำอางออก
<laughs> ป๊าด ปูสาดแม้มาปูไก่แท้ ปูแบบกระจัดกระจาย โอ้ย <laughs> สาดไผล่ะผู้เขียนชื่อ ป๊าด สนามหญ้านุ่มๆ เลย
ชอบสนามแบบนี้มาก
เออ สถานที่กว้างขวางมาก สนามโรงเรียนค่ะ อยู่บ้านนาชม มื้อนี้
หญ้าเด้อเนาะ
คอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อย ลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นเต็มวง พร้อมด้วยซอแอนอรดี พี่น้องมาให้กำลังใจหลายๆ เด้อค่ะ ป๊าด พี่น้องเพิ่นบ่ได้ปูสาดแบบว่าติดๆ กันด้านหน้าอย่างเดียวเด้อ คือแบบชอบตรงไหนก็คือจับจองตรงนั้น ปูกระจายกระจายกันออก ผู้มาข้างหน้าก็ไปปูข้างหน้าจังซี่แหม มื้อแลงมาพ้อกันเด้อค่ะ มาม่วนนำกันหลายๆ จ้า